เฮ้ จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล เช้า <coughs> นะมีจดหมาย ดูเหมือนว่าเธอจะพร้อมใช้สิ่งนี้แล้วนี่คือเครื่องทำมายองเนส แค่ใส่ไข่ลงไปแล้วมันจะแปรรูปเป็นมายองเนสออกมา แล้วเธอก็จะสร้าง ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านง่ายๆ แค่นั้นแหละ โอเค รับไว้ก่อนแล้วกัน สายแฟร์ ในอีกไม่กี่วันไวท์ฟลามิงโก จะเปิดร้านบูติกแห่งใหม่ ในใจกลางเมืองสตาร์เลตทาวน์ ให้เรา ช่วยคุณค้นหาชุดใหม่ของคุณ โอ้ อะไรครับเนี่ย เรากำลังพัฒนาระบบอัตโนมัติและเครื่องมือที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตอยู่ มันช่วยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ฉันส่งตัวต้นแบบ ของหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นมา ซึ่งก็คือเครื่องให้ปุ๋ยอัตโนมัติ เจ้าเครื่องเล็กๆนี้สามารถนำไป ต่อกับสปริงเกอร์ของเธอได้ และเมื่อใส่ปุ๋ยลงไปแล้ว มันจะจัดการเติมปุ๋ยลงไปในพื้น รอบๆตัว ฉันเอาพิมพ์เขียวให้เธอได้นะ ถ้าเธอเอาวัสดุ สำหรับการพัฒนาและวิจัยมาให้ได้ ซึ่ง ทำให้เธอสามารถคราฟมันได้ด้วยตัวเอง ด้วยวัสดุพื้นฐาน ถ้าเธอสนใจแล้วก็ แวะมาที่แลบเพื่อที่จะดูว่าเรามีตัวต้นแบบอะไรสำหรับอุปกรณ์อื่นบ้าง โอเค เครื่องทำมายองเนสก็เข้ากล่องไปก่อนเด้อ เก็บ เก็บไป เอาโอ้ย ไป นี่เก็บไป เก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ใบเขียวเก็บไป ไปดูสิเราสามารถบริจาคอะไรได้บ้าง จึง โอ้ อ้าวโถเอ้ย กั้งโอเค ได้อีก2ตอนนี้ quest ได้รับรางวัล ขยายพิพิธภัณฑ์อีก13อย่างเลยล่ะ ตามลากที่ถอยหนีว่าจะโอ้โห ไป ช่วงนี้จะลงทะเลบ่อยๆ หน่อกล้วย เก็บไปก่อน จะทำอะไรวะ ลืมไปแล้วเนี่ยจะทำอะไร เออ ฮะ อ่า อืม อืม โอ้ <coughs> วันลงงานเฟสยังไม่จบ อืม อืม เอ <laughs> นึกไม่ออก อ้าว โอ้อุตส่าห์นึกไว้เมื่อคืนว่าจะทำอะไรบ้างวะเนี่ย เออ ลืมไปหมดแล้ว อืม <coughs> อืม อ๋อ อ๋อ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 คิดออกแล้ว อ่า ฮะ คิดออกแล้วเรื่องหนึ่งเออไม่ใช่ อืมยังไม่มี quest เลย อืมอันนี้ไปแล้วหมดแล้ววันนี้วันที่23แล้ว เมซี่ <coughs> อืม ปลูกทันไหมเนี่ย วาซาบิแครอทดอกเดส น่าจะทันอยู่นะ โอ้สวัสดีโยริ พอได้ใส่ชุด ผ่าตัดเข้าไปในป่าแล้วฉันดูเหมือน ลูกกระจอกของธรรมชาติเลยนะที่งานเทศกาล จ้ะ โอเค เราไปหาวาซาบิ กับ เห็ดหมอเร็ว นี่ไง เจอแล้ววาซาบิ เห็ดหอมเหรอ ยังไม่ใช่ที่ต้องการ ไปดูเห็ดหมอเร็วก่อน เห็ดหมอเร็ว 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 อันนี้หน้าร้อน ทำไมร่วง ดูเห็ดหมอเร็ว จะมีเห็ดหมอเร็วมั้งไหมเนี่ย <coughs> ในป่าอีกที นี่ ตรงนี้ นี่ไง เห็ดหมอเร็ว โอเค ได้มันแล้ว ที่เหลือก็ หัวผักกาด แครอท ดอกเดซี่ เอาไปเก็บก่อนดีกว่า ทันไหม ทันไหม น่าจะได้อยู่เนาะ ไว้ตรงนี้ วาซาบิกับเห็ดหมอเร็ว โอเค เอาละ กลับไป <coughs> แล้วก็เห็ดหมอเร็ว ไปสิ ขยายบ้าน ขยายบ้าน อัปเกรดบ้าน ไม้100 หิน50 ทองแดง10 เงิน5,000 แน่ เปลี่ยนสไตล์ได้อีก โอเค ไม้100 หิน50 สไตล์บ้าน อ๋อ ดูได้ ทองแดง 10 ก้อน โอเค เงินอีก 5,000 ต่อไปก็ คุณบลี ผมเสียใจจริงๆที่ทำ quest ให้คุณไม่ผ่าน <laughs> เพราะดอกไวเลตเล่นไม่ออกให้เลย โอเค โอเค ไป เหลือเวลา7วัน ไม่ใช่สิอีก5วัน มันจะตัด28หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใช่ อีกแค่5วัน อ้าว เดี๋ยว อะไรเนี่ย ให้แน่ใจว่าเราเอาซีเรียลที่ RC ชอบมาด้วยนะที่รัก มันใกล้หมดแล้ว อาจจะเอามามากกว่าปกติหน่อยนะ มันลดราคาอยู่นะ กำลังจัดการอยู่ <coughs> อะไรกัน มาชุมนุมอะไรกันเนี่ย ฮะ ดูเหมือนยูริจะอยากได้อันนี้อยู่นะ แต่ฉันจำไม่ได้ว่าเขาชอบยี่ห้อไหน เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแล้วกัน แล้วค่อยซื้อขนมปังให้ฉัน ซื้อขนมปังให้ถ้าฉันคิดผิด <coughs> คุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณไม่สามารถลดราคาของซินนามอนโรลเหล่านี้ได้ คุณก็รู้ว่าฉันกำลังซื้อ ของจำนวนมากสำหรับโรงแรม นอกจากนี้คุณอาศัยอยู่ที่นั่นด้วย ถ้าเธอคิดว่าเธอจะซื้อของเยอะขนาดนี้เป็นประจำแล้วก็บางทีเราอาจจะลองคุยอะไรบางอย่าง กันดูดีไหม แต่ว่าฉันอยากลองคุยกับแซมดูก่อนว่าทุกอย่างโอเค นั่นฟังดูดีสำหรับฉันเลยนะ อะไรกันวันนี้ทำไมมันดูวุ่นวายอย่างนี้เนี่ยในร้านขายของ นี่ทำอะไรเนี่ย นั่นของฉันนะ สินค้ากำลังขาดตลาดนี่เอง ไม่มีทางฉันเห็นก่อนนะ พูดเรื่องอะไรกัน ฉันเป็นคนเดินเข้ามาหาคนแรกนะ แน่นอนว่าคุณอาจจะมี แต่ฉันอยู่ที่นี่ ตรงหน้าชั้นวาง ต่อหน้าคุณแน่นอน เฮ้ย เธอที่มีขาเรียวยังกับคนไม่เคยทำงานมาก่อนเนี่ย ไม่มีทาง คุณรู้ไหมว่าฉันรักษารูปร่างให้แข็งแรงโดยดูแลฟาร์มให้แข็งแรงและอุดมสมบูรณ์ ไม่เหมือนกับพื้นหญ้าข้างหน้าบ้านเธอ โอเค ไม่ต้องแย่งกัน พี่แซมไปเอามาแล้ว คุณแซมลืมเติมของ สาวๆ ก็พอแล้ว คุณกำลังทำให้เกิดเหตุการณ์ เอาล่ะ ฉันเจอแป้งดอกบานไม่รู้โรย อยู่ <laughs> ด้านหลัง จึงน่าจะเพียงพอสำหรับพวกคุณทั้งคู่ ดีใจที่ดินอย่างกับนางแซมบ้านเลยเชียว ว่าเราพึ่งพาอาศัยได้ งั้นขอแป้งนั้นสักถุงหนึ่งแล้วกัน เรียบร้อย โอเค จบเจ้า มันปลูกได้อีก5มันเหลือเวลาอีก5วัน จะปลูกแครอททันไหมวะ นี่ไง ดอกเดซี่ 4 วัน หัวผักกาด 4 วันเหมือนกัน แครอทอะ โอ้ แครอท 7 วัน ไม่ทันแน่เลยว่ะ ไม่ทันหรอก ปลูกไม่ทัน เฮ้ย ไปปลูกกันไป ไปไป เผื่อจะใช้แค่4อย่างได้ 4วัน